สวัสดีครับ
วันนี้น้องฟลุ๊คจะมาทำไอติม
ใช่ครับ
จาก นมเปรี้ยวนะคะ อ่ะหนูเริ่มครับ
อุ้ยเลย
ค่อยๆครับ ค่อยๆเท อ่ะพอแล้วลูกย้ายมา
อืม
อีกข้างนึง อ่ะ ค่อยๆลูก ค่อยๆ ค่อยๆเท อ่ะเปลี่ยนลูกเปลี่ยน มาอีกอันนึงลูก ค่อยๆเทนะครับ เอาอีกรสนึงสิลูก ค่อยๆเท พอลูก อ้าว ไหนเอารสไหนอ่ะค่อยๆนะลูกนะ ค่อยๆเทนะครับไหนแม่ดูสิ ค่อยๆเท ค่อยๆเท ต่อไปเอาไม้เสียบลูกเอาไม้เสียบ
ครับ
เอาไม้เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปค่อยๆ
อุ้ย
ต่อไปอันต่อไปลูก อันต่อไปไม้เสียบเข้าไปครับ อันต่อไป ผิดฝั่งลูกไม่ใช่อย่างนั้นจะทำอย่างนั้น
โอ้ย
อ่ะอันต่อไปครับ เสียบครับเสียบลงไปครับ อันต่อไปครับ ถูกฝั่งนะครับอ้าวล้นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องทำลูกเดี๋ยวแม่จัดการเองครับ ต่อไปเอาไปแช่ตู้เย็นเดินไป
ไม่ได้ยินในข้างใน
แม่เปิดให้
ข้างบน ข้างบนนี้
เห็นไหม ตู้เย็นนะครับ
เปิดให้หน่อยครับ
ใส่ตู้เย็นครับใส่ช่องแข็งนะครับน้องฟลุ๊คใส่ช่องแข็งปีบลูก เดี๋ยวรอนะครับระหว่างรอไอติมนะคะเรามาดูขนมอะไรลูก ลูกอมลูกกระตาใช่ไหมแม่ไปเจอใน CJ มาไหนหนูโชว์หน่อยลูก นั่นแม่ดูสิแม่ดูสิมันเป็นหน้าตายังไงมันเป็นลูกกระตาค่ะมา เดี๋ยวแม่แกะให้มา
มันเป็นลูกอมหมด
นี่ครับเดี๋ยวแม่แกะให้นะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่ครับแม่แกะให้แล้วลองชิมสิมันรสชาติเป็นยังไงแล้วบอกแม่ด้วยนะมันเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบ ไหนมันให้แม่ดูหน่อยสิลูก
ว้าย
มันเป็นลูกกระตา ว้ายมันเป็นลูกกระตา ว้าวอ้าวลองชิม ลองชิมมาลองชิมเร็วลองชิมเร็วใส่เข้าปากเลย ว้าวอร่อยปะลูก
ลูกอมนี้มันอร่อยอ่ะ โอ้ย
ว้าวใส่ปากเลยเคี้ยวเคี้ยว มันเปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวมากเลย <laughs> มันเปรี้ยวมากเลย
นี่ครับ มันกระโดดเด็ก
อุ้ยมาให้แม่ดูได้มีสีอะไรบ้าง ว้าว รสชาติเป็นไงลูก รสชาติเป็นไง รสชาติมันเป็นไงครับ
นี่ครับ
รสชาติมันเป็นไงครับ
มีลูกตา
ลูกกระตา
โอ
ว้ ว้าว เป็นลูกกระตาเลย ไหนทำไมสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราจะมาแกะไอติมมาค่ะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วมาดูที่มันเป็นยังไง อ้าว เป็นแบบนี้ เอาน้องฟลุ๊คแช่น้ำหน่อย ค่อยๆ ไม่ทำงานลูก ค่อยๆดึงออกครับ อ้าว อ้าว ดึงออกมาง่ายแล้ว ค่อยๆ โอ้ ค่อยๆดึงจับสองมือลูก ค่อยๆดึง ว้าว ดูน่ากินมากเลย โอ้ ได้กี่แท่งเนี่ย โอ้ โอ้ น้องฟลุ๊คลองกินให้แม่ดูหน่อยครับ อร่อยไหมเนี่ย เป็นไง รสชาติเป็นไงครับ อร่อยมากเลย ครับมา
ล้างก่อน
พอครับ พอครับ รสชาติเป็นยังไงบอกแม่ก่อน
รสชาติเป็นอร่อยเลยครับ
อร่อย อร่อยครับ อร่อยมากไหมครับ เป็นไงครับ ดีไหมครับ บอกให้เพื่อนๆทำตามน้องฟลุ๊คนะครับ อร่อยมากเลยครับ
อร่อยครับ
ทำจากนมเปรี้ยวใช่ปะลูก
ใช่ครับ
ครับ ซื้อตามโลตัสเซเว่นได้นะคะ
นมเปรี้ยวครับนี่ครับ
นั่น เห็นไหมครับ อ่ะ บ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย
โอ้ อร่อยมากๆ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ